สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้จะนำเสนอใน เรื่องของการขยายพันธุ์ฝรั่ง แล้วก็ การปลูกฝรั่งนะครับ ซึ่งวันนี้จะมานำเสนอครบทุกขั้นตอนเกี่ยวกับการ ปลูกฝรั่งนะครับ ซึ่งที่ผมถืออยู่นะครับ เป็นฝรั่งกิมจูนะครับ อันนี้ก็ ฝรั่งกิมจูที่สวนนะครับ ตัวนี้จะเป็น ปลอดสารนะครับที่สวนเรา เพราะว่าสวนเราเนี่ยใช้น้ำส้มควันไม้ในการฉีดไล่แมลง แล้วก็พวกน้ำหมักต่างๆ ที่เราทำใช้เองนะครับ เดี๋ยววันนี้มาติดตามชมกันนะครับว่าการขยายพันธุ์กิ่งฝรั่งและการปลูกฝรั่งเนี่ยเขาทำกันยังไงบ้างนะครับ ซึ่งก็จะทำกันตามที่ผมได้ทำอยู่ในสวนนะครับ ขั้นตอนก็จะเป็นอยู่ในสวนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าขั้นตอนมีอะไรบ้าง นี่เรามาดูการเตรียมความพร้อมของกิ่งก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะตอนเนี่ยเราก็ต้องมาเลือกกิ่งที่มีความสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ซึ่งมันไม่อ่อนและแก่มากไปนะครับ เราก็มาดูกิ่งที่พอเหมาะเสร็จแล้วนะครับ เราก็ดูว่าการที่เราจะควั่นเนี่ยเราต้องมองใต้ใบนะครับ เลือก นี่ผมได้เอาใบออกไว้ส่วนหนึ่งแล้วเราก็เลือกตรงใต้ใบนะครับในการควั่นตรงนี้ เพื่อที่เราจะกำหนดจุดออกรากนะครับ ควั่นแบบนี้นะครับ ไปรอบ แล้วเราก็ขูดเยื่อออกนะครับ ขูดเยื่อออก ขูดลงข้างล่างนะครับ เพราะว่า เราจะไม่ต้องการให้มันโดนแผลนะครับ ขูดเยื่อออก ขูดให้ รอบกิ่งนะครับ เราควั่นกิ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ต้องมีการกระตุ้นในการที่จะออกราก เพราะว่าเราเนี่ยต้องการ ขยายพันธุ์ฝรั่งเพื่อใช้เวลาที่น้อยที่สุดนะครับ ก็อาจจะมีตัวช่วยนิดนึงนะครับ เป็นตัวของน้ำยาเร่งรากนะครับ ของผมเนี่ยใช้แปรงในการที่ ทาน้ำยาไปทานะครับ ให้ทาตรงแผลตรงนี้นะครับ แผล ตรงด้านบน แล้วก็ทาให้ชุ่มไว้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ตัวของฝรั่งจะออกรากนะครับ ออกราก ตรงนี้จะออกราก พอทาเสร็จแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ ซึ่งเมื่อแห้งแล้วเดี๋ยวเราจะมาหุ้มกิ่งกันอีกทีนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูวิธีการนะครับ เตรียมตัวของตุ้มตอนเราเรียกว่าตุ้มตอนนะครับ ที่เนี่ย เราใช้วัสดุเป็นตัวของขุยมะพร้าวนะครับเพราะขุยมะพร้าวเนี่ย ผมได้มีการผสมน้ำกับที่มันเป็นน้ำยาเร่งรากเอาไว้นะครับ เราก็ผสมให้มันชื้นมีความชื้นนะครับ ซึ่ง เวลาเราเตรียมตุ้มตอนเนี่ย เราจะต้อง นำมาใส่ตัวถุงของ ถุงใสที่เป็นถุงของใส่น้ำจิ้มนะครับ ขนาด 3x5 นะครับ ซึ่งการเตรียมตุ้มตอนก็ใส่ตัวของ ขุยมะพร้าวเข้าไปแบบนี้นะครับ ยัดไม่ต้องแน่นมากครับ ให้หลวมๆ แล้วก็ใส่ไปแบบนี้นะครับ ใส่เต็มถุงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มัดปากถุงด้วยเชือกที่เราเตรียมไว้นะครับ มัดปากถุง นี้เราก็พร้อมนะครับ ที่จะไปตอนกิ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตุ้มตอนสำเร็จ ซึ่งที่เนี่ยเรามีวิธีการตอนอยู่2แบบนะครับ คือใช้เป็นแบบตุ้มตอนกับใช้เป็นแบบ แผ่นหุ้มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า ตุ้มตอนกับแผ่นหุ้มเนี่ยทำแบบอย่างไรบ้าง และมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ พอตุ้มตอนเราพร้อมแล้วนะครับ กิ่งที่เราควั่นไว้ทาน้ำยาไว้เนี่ยนะครับ มันเริ่มแห้งแล้ว ก็พร้อมที่จะทำการหุ้มตุ้มตอนนะครับ การหุ้มตุ้มตอนนะครับ ก็ใช้คัตเตอร์นะครับ ปาด ออกแบบนี้นะครับ เราก็ ทางมันออกนะครับ ทางออก ทางออกให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าตัวตรงกลางเนี่ยเราจะให้ไปหุ้มนะครับ การหุ้มนะครับ เอาตรงจุกด้านนี้นะครับ ลงด้านล่างนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาจุกขึ้นด้านบนแบบนี้นะครับ เวลาเราไปแกะตอนออกรากนะครับ ตรงนี้มันจะแกะออกยากนะครับ อันนี้ก็หุ้มแบบนี้นะครับ เอาเข้า แบบนี้นะครับ ให้ตรงแผลเนี่ยอยู่ตรงกลางของถุงแบบนี้นะครับ ดึงถุงพลาสติกออกมานะครับ แล้วก็หุ้มแบบนี้นะครับ ซึ่งเจ้าตุ้มตอนเนี่ยนะครับ จะสะดวกที่จะสามารถทำงานได้เร็วนะครับ สามารถทำงานได้เร็ว เราก็ผูกให้แน่นนะครับ ทำงานได้เร็ว แต่เวลาเราเอาไปแกะชำนะครับ ตุ้มตอนเนี่ยจะมี เราเรียกว่า เราจะทำ สะเทือนมากกว่าตัวแบบตุ้มแบบใช้หุ้มนะครับ เพราะว่าเวลาออกรากนะครับ เราไปปาดออกตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้กระทบกระเทือนต่อรากเวลาเราเอาไปชำนะครับ ครับคราวนี้เรามาดูวิธีการตอนอีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งวิธีการตอนแบบนี้นะครับ เราจะใช้แบบเรียกว่า ตุ้มแบบหุ้มนะครับ คือใช้ตัวของขี้เลื่อยเนี่ยนะครับ มาหุ้มตัวของกิ่งฝรั่งนะครับ วิธีการก็ ใช้ ตัวของขุยมะพร้าวตะกี้ นะครับ ใช้ขุยมะพร้าวนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เรามาจัดระเบียบก่อนนะครับ บีบตัวของตุ้มมะพร้าว ขุยมะพร้าวเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับ เราจะมีการป้องกันกิ่งฝรั่งหักโดยการใช้ตัวของ ไม้ลวกที่เรา เหลาไว้นะครับ ใส่เข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ หุ้มเข้าไปด้านล่างแบบนี้นะครับ ซึ่งวิธีการแบบนี้นะครับ คือจะป้องกันกิ่งฝรั่งหักได้นะครับ ก็จะทำให้ตัวผลผลิตเราเนี่ยไม่เสียหายนะครับ วิธีการหุ้มก็จะหุ้มแบบนี้นะครับ ใช้ตัวของพลาสติกนะครับ พันไว้รอบกิ่ง พันไว้รอบกิ่งแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ ใช้เชือกเหมือนกับตุ้มตอนแบบตะกี้นะครับ พัน รัด เนี่ยครับ ซึ่งตัวนี้อาจจะทำได้ช้ากว่าตุ้มตอนแบบ ชนิดที่เป็นตุ้มสำเร็จนะครับ ตัวนี้เราก็หุ้มแบบนี้นะครับ หุ้มเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ วิธีการแบบนี้ จะทำได้ช้ากว่า แต่ กิ่ง จะไม่เสียหายจาก หัก หรือว่าขณะที่เราไปแกะรากนะครับ เราก็เพียงแค่แกะตัวของพลาสติกหุ้มออก ตัวนี้รากจะไม่เสียหาย แล้วก็การกระทบกระเทือนกับรากของฝรั่งเนี่ยจะเสียหายน้อยกว่านะครับ ครับ พอเราหุ้มกิ่งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ คือทำให้รากมันออกได้เร็วขึ้น เราก็จะต้องตัวของตัดของปลายกิ่งออก เพื่อให้ตัวของกิ่งตอนเราเนี่ยมันได้สร้างยอดใหม่นะครับ เราก็จะดูจากกิ่งนะครับ ขึ้นมาประมาณสัก 70 เซนนะครับ ก็ตัดออกนะครับ ตัดยอดออกแบบนี้นะครับ แล้วปล่อยให้รอให้เขาแตกครับ ซึ่งพอเราตัดแล้วเนี่ย ยอดที่ออกมาของกิ่งตอนก็จะแตกใบอ่อนแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้รากของฝรั่งเราเนี่ยออกสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กิ่งตอนแบบที่เราพันแบบเมื่อกี้นะครับ เป็นแบบตุ้มแบบหุ้มนะครับ อันนี้ผมตอนมาใช้เวลาประมาณสัก ตอนนี้ถึงปัจจุบันเนี่ยอยู่วัน30ประมาณ30 วัน รากเนี่ยเริ่มเดิน เห็นไหมว่าเริ่มเดินนะครับ เนี่ยเริ่มเดินเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะรากจะออกเยอะกว่าเป็นแบบตุ้มตอนสำเร็จนะครับ ตัวนี้เพราะว่าเขาจะออกรอบด้าน แล้วรากเขาจะยาวลงมาถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็อันนี้เพิ่งเริ่มเดินนะครับ รากเพิ่งเริ่มออกครับ ครับ พอเราตอนกิ่งไปแล้วนะครับ สัก ประมาณ30กว่าวันหรือว่าเดือนกว่าๆนะครับ ตัวกิ่งฝรั่งเราเนี่ยก็จะสังเกตว่าตัวของรากฝรั่งเราเนี่ยเริ่มออกแล้ว ซึ่งกิ่งเนี้ยตอนมาประมาณ30กว่าวันแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ารากเนี่ยเริ่มเดินนะครับ แล้วก็เป็นสีน้ำตาล ซึ่งรากแบบนี้นะครับ ก็พร้อมที่จะนำไปชำ ลงถุง ของเพื่อที่จะเอาไปปลูกต่อไปนะครับ ครับ อันนี้ก็ตัวของรากพร้อมที่จะเอาไปชำแล้วนะครับ ครับ หลังจากที่เราตัดตัวของกิ่งฝรั่งมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องเอากิ่งฝรั่งเนี่ยมาชำนะครับ ซึ่งการชำกิ่งฝรั่งนะครับ เราจะมีอุปกรณ์ในการชำดังนี้นะครับ ก็คือ อ่างน้ำยานะครับสำหรับการแช่ตัวของ กิ่งฝรั่งนะครับ เพื่อกระตุ้นการออกรากนะครับ 2 ถุงดำนะครับ 3 เป็นขุยมะพร้าวนะครับ ที่มีการใส่น้ำให้ชุ่มนะครับ 4 คือไม้ค้ำนะครับ อันนี้จะไว้ช่วยให้ฝรั่งมันไม่โยกนะครับ ระหว่างที่เราทำการชำแล้วก็ คัตเตอร์ในการตัดเชือกออกนะครับ ก็ กรรไกรตัดกิ่งในการที่เราจะต้องตัดใบออกนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากการที่เราจะต้องมาตัดใบออกก่อนนะครับ การตัดใบออกนะครับ เราจะเหลือใบไว้2คู่บนนะครับ ส่วนใบที่เหลือเนี่ยเราตัดออก แล้วก็เก็บยอดออกนะครับ นี่ก็จะเป็นกิ่งที่เราพร้อมแล้ว เหมือนตั้งแต่เริ่มต้นที่ผมบอกนะครับ การตอนมีแบบ2วิธี วิธีนี้จะทำให้กระทบต่อรากน้อยที่สุดก็คือ ตอนที่เรานำมาชำนะครับ เราก็กระตุกเชือกออกแบบนี้นะครับ แกะตัวของเชือกออก ตัวนี้จะกระทบกระเทือนต่อรากน้อยกว่าแบบ ตุ้มสำเร็จนะครับ เราก็เพียงแค่ หมุนตัวพลาสติกออกนะครับ แล้วก็ นำมานะครับใส่ถุงดำเราเตรียมมานะครับ นำกิ่งตอนนะครับขุยมะพร้าวใส่ไปประมาณเกือบครึ่งถุงนะครับนำกิ่งตอนมาตั้งนะครับ แล้วก็ ปักไว้ด้วยไม้ นะครับแบบนี้แล้วเราก็ใส่ตัวขุยมะพร้าวไปให้เต็มถุงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ มัดนะครับกันการกิ่งไม่ให้โยกนะครับ เชือกนี้เราก็ใช้จากเชือกที่เราเอาไปตอนกิ่งนะครับ ถุงนะครับในการที่อัดขุยมะพร้าว ไม่ต้องอัดเต็มนะครับเพราะว่าตรงนี้ต้องเหลือพื้นที่ในการที่เวลาเรารดน้ำและให้น้ำมันมาขังตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เสร็จในตัวของกิ่งตอนแบบแรกนะครับ นี้เรามาดูกิ่งตอนแบบที่2นะครับ กิ่งตอนแบบที่2คือ ตอนแบบตุ้มสำเร็จแบบนี้นะครับ เราจะแกะแบบที่1ไม่ได้นะครับ แบบนี้เวลาออกรากมาแล้วเนี่ยเราต้อง กรีดออกแบบนี้นะครับ กรีดเสร็จนะครับกรีด นี่นะครับ กรีดเสร็จแบบนี้นะครับ เราต้องตัดจุกตรงนี้ทิ้งเพราะว่า เราจะต้องค่อยๆ แกะถุงนี้ออกนะครับ จะเห็นได้ว่าวิธีการยุ่งยากกว่าวิธีแรกนะครับ ตัดเสร็จแล้วนะครับค่อยๆเปิดตัวพลาสติกออกนะครับเพราะว่าอาจจะไปกระทบกระเทือนต่อรากนะครับเสร็จแล้ว ค่อยๆคลี่ตัวพลาสติกออกแบบนี้นะครับ นะครับ จะเห็นได้ว่าระหว่างดึงออกนะครับ ถุงมันจะติดตัวขุยมะพร้าวมาด้วยนะครับ ซึ่งจะสร้างความกระทบกระเทือนต่อ รากฝรั่งนะครับ แต่ก็สามารถตอนได้เหมือนกันนะครับจะมาเสียตอนที่เราเอาตัวถุงพลาสติกออกนะครับอันนี้ก็ตัดใบออกเหมือนกันนะครับ กิ่งนี้เห็นผมว่าจะเห็นว่าผมตัดเกือบหมดเพราะว่าเขามียอดอ่อนอยู่ผม จะเหลือไว้เพียงแค่ยอดเดียวนะครับ อันนี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้วก็ทำเหมือนวิธีที่1นะครับก็คือ เอาขุยมะพร้าวที่เตรียมมา ใส่ลงไปแบบนี้ ก็นำตัวกิ่งนะครับใส่ไปในถุงแบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยไม้ค้ำ เราก็ใส่คู่กันอย่างนี้นะครับแล้วก็อัดตัวของขุยมะพร้าวลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ ผูกด้วยเชือกนะครับ ผูกด้วยเชือก อันนี้ผูกด้วยเชือก ผูกด้วยเชือก นะครับ เพื่อป้องกันการโยกของกิ่งนะครับ ผูกแบบนี้นะครับ ผูกข้างล่างแล้วข้างบนไว้นะครับ ตามตัวของกิ่งฝรั่ง เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำตัวกิ่งเนี่ยไปชำ ในที่มีแดดร่มรำไรนะครับ แล้วก็รดน้ำเนี่ย วันเว้นวันก็ได้นะครับ เพื่อให้ตัวของความชื้น ในตัวของขุยมะพร้าวเนี่ยมันไม่หายไป นะครับ หลังจากที่เราไปชำแล้วเนี่ยประมาณ 1 สัปดาห์ถึง 2 สัปดาห์นะครับ ตัวกิ่งฝรั่งที่เราชำนะครับ ก็จะแตกยอด แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็พร้อมที่จะนำไปสู่การเอาฝรั่งเนี่ยไปปลูก ลงดินนะครับ หรือว่า เอาไปขยายสามารถขยายพันธุ์ได้เลยนะครับ วันนี้ก็มาถึงตอนสุดท้ายของตัวของการ ขยายพันธุ์ฝรั่งโดยการตอนกิ่งนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมช่องเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ การติดตามให้กำลังใจของช่อง ของผมนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวจะนำเสนอเทคนิคใหม่ๆ เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ